เปิดหน้าล่าสุดแซมยุรนันท์ใครเจอก็ตะลึงบอกตรงกันว่า ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีสามีแห่งชาติคนนี้แซมยุรนันท์ภมรมนตรีก็ไม่เคยแก่ลงเลยและปัจจุบันก็อายุ 60 ปีแล้วหน้าเด็กลงกว่าเดิมด้วยซ้ำวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องภาพติดบัตรประชาชนของหนุ่มแซมกันค่ะ ที่เจ้าตัวโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว @แซมยุรานุนที่ระบุข้อความบอกว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำบัตรประชาชนอายุเพิ่งถึงครับ เพิ่งถึงรับเบี้ยผู้สูงอายุนะคะบบ555เครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ่ายรูปติดบัตร นอกจากนี้เจ้าตัวก็ได้ใส่สูทเมื่อ 8 ปีที่แล้วไปใส่ถ่ายรูปด้วยนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังยืนยันว่าหน้าเด็กลงมากจริงๆในขณะที่หลายคนที่เจอตัวจริงก็มายืนยันว่าหน้าเด็กไม่มีเปลี่ยน